เราอยู่ที่เมลเบิร์นนะครับ เมลเบิร์นเป็นเมืองหลวงของรัฐวิกตอเรีย
หืม
ยามเช้าค่ะ น้องสวัสดียามเช้า โอ้โหด้านหลังนะครับเป็นพระอาทิตย์ยามเช้าแห่งกรุงไม่ใช่กรุงสิเมืองเมลเบิร์นนะครับโอ้โหสวยมากอันนี้เราอยู่ที่เมลเบิร์นเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตอนนี้เราลงจากเรือ
พ่อนี่ไหม
Spirit of Tasmania เรียบร้อยนะครับเป็นบรรยากาศของการค้างคืนหนึ่งคืนบนเรือนะฮะ ก็ได้ประสบการณ์แปลกๆดีนะครับในการล่องเรือที่ไม่ใช่เรือสำราญเป็นเรือข้ามฟากนะครับเป็นไงความรู้สึกเป็นไงบ้าง สนุกไหม
One and only.
ใช่ตอนนี้เราดู พระอาทิตย์ยามเช้าของเมลเบิร์นก่อนนะครับวันนี้ก็ยังเป็นวันที่มีเมฆหมอกเยอะอยู่เหมือนเดิมนะครับเราอยู่ในสนามเขาเรียกอะไร ท่าเรือนะครับจำชื่อไม่ได้ละ เป็นท่าเรือของเมลเบิร์นนะครับและนี่ก็คือ Spirit of Tasmania ตอนนี้ทุกคนก็ทยอยรับกระเป๋าของตัวเองอยู่นะครับ โอเค สวัสดียามเช้าครับหลังจากที่เราลงจากเรือมาที่พอร์ตจีลองนะครับตอนนี้เราเข้ามาในเมืองแล้วเราอยู่ที่สวนอะไร
เราอยู่ที่เมลเบิ
สวนลุม
ร์น
ถูกต้องเราอยู่ที่สวนลุมไม่ใช่เราอยู่ที่เมลเบิร์นนะครับเมลเบิร์นเป็นเมืองหลวงของรัฐวิกตอเรีย
หืม
เมืองหลวงของรัฐ
เอ้ยมีหลายรัฐจังอ่ะ
รัฐมีหลายรัฐอย่างซิดนีย์ก็เป็นเมืองหลวงของ
งงอ่ะ
นิวเซาท์เวลส์
ประเทศซิดนีย์
ที่ซิดนีย์ก็เป็นเมืองหลวงนิวเซาท์เวลส์ที่นี่เมลเบิร์น
เฮ้ยดูดิเป็ด
เป็นฮะ
วอมแบทอะ
ใช่เป็ดไหมเป็ด
วอมแบทที่นี่มีไหม
ที่นี่อาจจะมีแต่อยู่ในป่า ก็คือที่เมลเบิร์นเนี่ยนะครับก็เป็นเมืองหลวงของ รัฐวิกตอเรียนะครับแต่ประเทศนี้ เมืองหลวงชื่อ
เมืองหลวงชื่อแคนาบิส
แคนนาบิส แคนนาบิส อยากสูบแล้วเหรอหรือไงไม่ใช่
เมืองหลวงชื่ออะไรแคนา
แคนเบรา
แคนเบรา
แคนเบราซึ่ง
แคนเบอรี่
ที่เมลเบิร์นเนี่ยก็เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในรัฐนี้ก็แล้วกันแล้วก็มีคนไทยอยู่เยอะมากนะครับประชากรที่นี่ประมาณ 4-6 ล้านคน นะครับแล้วก็ ที่นี่นะครับก็ยังเป็น เขาเรียกว่าเป็นเมืองแห่งสวนสาธารณะหนึ่งในสวนนั้นก็คือที่เราอยู่เนี่ย ชื่อว่าสวนฟริสลอย นะครับสวนฟริสลอยเนี่ย สร้างขึ้นตั้งแต่ปีไหน
ปี 1918
ไม่ใช่ปี 1848 นะฮะซึ่งก็คือนานมากแล้วเดี๋ยวเขา
นี่177ไหม ทอมคุกมานี่
ทอมคุกอะไรล่ะ
ทำไม
เจมส์คุก
<laughs> ทอมคุกคือใคร
กัปตันคุก เจมส์คุก
ทอมคุกคือใคร
ทอมคุกไม่มี มีแต่ใครก็ไม่รู้ นะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ในสวนฟิสรอยซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด
<laughs> กัปตันคุก
64 เอเคอร์นะครับซึ่งพื้นที่ใหญ่มากและสร้างมา
เฮ้ย
ประมาณเกือบๆจะ 200 ปีแล้ว
ดอกไม้ตรงกลางสวยอ่ะดอกไม้ตรงกลางอ่ะใหญ่
และที่เห็น ตรงนี้นะครับ นี่ฟิสรอยการ์เด้น
ว้า ว
แล้วก็ด้านหลังนี้ก็คือบ้านของกัปตันคุกนั่นเองเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะบ้านของเจมส์คุกเจมส์คุกก็คือเป็นนักเดินเรือชาวอังกฤษนะครับที่เขาเดินเรือในแถบของแปซิฟิกและค้นพบประเทศนิวซีแลนด์ออสเตรเลียและประเทศ
ทอมคุก
หมู่เกาะฮาวายนั่นเองนะครับน้องเราอยู่ที่ไหน
เราอยู่ที่บ้านกัปตันคุก
กระท่อมของใครเขาบอกว่าอันนี้อยู่ได้จริงหรือเปล่ามันเล็กจังเขาบอกว่าจริงๆอ่ะคนสมัยก่อนอ่ะเขาอยู่บ้านแค่พออยู่ได้นะฮะเขาไม่ได้แบบเน้นต้องใหญ่โตหรูหรานะฮะ
ตามจำเป็น
มันก็เลยเป็นบ้านเล็กๆแบบนี้ว้าวสวนดอกไม้สวยมาก นี่ครับตรงนี้ก็จะมี เนี่ยฮะคนที่แต่งตัว เป็นสไตล์โบราณแบบนี้นะฮะ อาจจะแต่งตัวเป็นกัปตันคุกหรือเปล่านี่ฮะลองดูสำรวจกระท่อมเขานะครับแค่นี้เอง เขายังอนุรักษ์ไว้อยู่นะฮะ นี่ครับกัปตันคุกเคยอาศัยอยู่ที่นี่นะครับนักเดินเรือผู้ยิ่งใหญ่ผู้ discover นะครับสำรวจในแถบของแปซิฟิกนะครับก็เจอเกาะออสเตรเลียนิวซีแลนด์ แล้วก็ยังเจอ ฮาวายนะครับ ชอบไหมชอบบ้านกัปตันคุกไหม
ชอบ
ชอบไหม
ชอบค่ะ
เออนะคนไหนกัปตันคุกชี้ดิ คนไหนอะ
ไม่อยู่ในนี้เขาตายไปแล้ว
ลองไปถามเขาเอาเขาตายไปแล้วเหรอ พี่นึกว่าสองคนนี้
เขาโดนคนชาวเกาะฆ่าตาย
เหรอทำไมเขาโดนชาวเกาะฆ่า
เพราะว่าไปกินอาหารเขาเยอะเกินเขาโมโห
<laughs> เหรอ ก็คือเขามาสำรวจเสร็จเขาเจอเสร็จสิ้นแล้วกำลังจะกลับใช่ไหมล่องเรือกลับปรากฏว่าเป็นไงเรือคลื่นลมเยอะก็เลยกลับเข้ามาอีกรอบนึง
ปรากฏคือเรือจริงๆอ่ะเขายังไม่ได้ออกเพราะว่า
อืม อืม
เขามองว่าคือ
อืม
มันแบบว่าเยอะแล้วเอ้ยมันลมแรง
อืมอืมอืมอ่าอ่า
แล้วเขาก็เลยมาพักที่เกาะเกาะหนึ่ง
กลับเข้ามาอืมแล้ว
แล้วเสร็จแล้วเกาะนั้นก็ต้อนรับเป็นอย่างดีแต่การต้อนรับนั้นอ่ะคือเขาอ่ะ
อืม อืม
ก็คือ ไม่อยากมีเรื่อง
อ่ะสรุปสรุปสรุป
ไม่อยากมีเรื่องก็เลยต้อนรับให้อาหารดีสมัยก่อนอาหารมันมีค่ามากเข้าใจใช่ปะ
อืม อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
เรายอมอดอยากเพื่อให้ทีมกัปตันคุกได้กิน
อ่า
แต่ทีเนี้ยกัปตันคุกก็คิดว่าออกไปได้แล้วออกไปแล้วคลื่นแรงอีกกลับมาใหม่2
อ่า อืม
วันกลับมาใหม่พวกนี้ไม่ไหวแล้วอุ้ยมาแย่งอาหารเยอะมากฆ่าตายไปเลย
อืม อืม ฆ่าตายเลยและด้านหลังนี้ก็คือบ้านของกัปตันคุกนั่นเอง ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวรถบัสเยอะมากครับ รถบัสมาจอดยาวเลยครับเนี่ยฮะ นักท่องเที่ยวก็อยู่ในสวนฟิสรอยแห่งนี้เยอะแยะเลย อากาศดีมากเลยเพราะตอนเช้า นะครับ ตอนนี้สดชื่นสุดๆ เย็นสบายแล้วก็ที่นี่ เราออกมาจากทัสมาเนีย เพราะฉะนั้น ที่นี่มันแค่เย็นๆอ่ะ อุณหภูมิอาจจะ19องศาอะไรเงี้ยครับ เหมือนเราเปิดห้องแอร์อยู่บ้านเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็คือจะไม่หนาว ถุงมือเสื้อหนาๆไม่ต้องแล้ว ใช่ไหมน้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยว น้องว่ากัปตันคุกอ่ะ เมื่อก่อนเขาทำอาชีพอะไร
เป็นกุ๊กดิ
เอ้ยถูกต้องเอ้ยทำไมน้องรู้อ่ะ เฮ้ยนี่พี่คิดนานมากเลยนะ
เอ้า พ่อแม่เขาเห็นว่าเขามีพรสวรรค์ด้านอาหาร
อ่า
เขาเลยตั้งชื่อเป็นกุ๊ก
อ่าเป็นกัปตันกุ๊ก ใช่ ก็เป็นตลาดที่เขาขายของที่ระลึกนะครับ มีพวกตุ๊กตาโคอาล่า พวกของที่ระลึกต่างๆนะครับ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นที่ที่น่าเดินแล้วก็ของถูก ถ้าเราจะซื้อ souvenir นะครับ มาซื้อที่ตลาดแห่งนี้นะครับ นี่
ซื้อฝากแม่ไหม
ไม่เอาเนี่ยมีป้ายยินดีต้อนรับด้วยน้องตรงนู้น เขาเขียนภาษาไทยเลย ยินดีต้อนรับ เมื่อกี้ร้านของขายของก็เขาก็พูดไทย ก็เป็นคนไทยนี่แหละครับ คนไทยอยู่ที่นี่เยอะเยอะ นะฮะ ก็มาเปิดร้านขายของกัน นะ เสื้อผ้าเยอะที่นี่ โอ้ รองเท้าคู่นี้ใหญ่มาก เป็นรองเท้าที่ใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นเลย สำหรับรองเท้าคอก ถูกใจอะไรแวะซื้อเลยนะ ไป อันนี้อะไรอ่ะพี่ไทยน้องอันนี้อะไร
Singing Bowl
โอ้ยรู้ด้วยอ่ะคือเครื่องดนตรีนะฮะ ถ้าใครที่ชอบเล่นดนตรีนี่คือกลุ่มของเครื่องดนตรีล้วนๆเลยครับ นี่ฮะเป็นไงน้องถูกใจอะไรบ้าง ซื้อของฝากถูกใจไหม ฮะ
เหมือนไทย
เหมือนไทยเลย ก็มีกระเป๋าเสื้อผ้าต่างๆ
ของสด
ตอนนี้เรากำลังจะเข้ามาในโซนของสดนะครับ มีอะไรบ้าง กล้วยเลียงไม่ได้กินเลยนะอย่าซื้อนะ อันนี้ก็เป็นพวกผักผลไม้นะครับ โซนของสดเนี่ยฮะผักผลไม้ต่างๆ ฝั่งนู้นก็จะมีพวกน่าเป็นของคาวป่ะไม่รู้เป็นนู้น เด็กน้อยเด็กน้อย อันนี้ก็เป็นผัก
หน้ากลมดิงเลยลูก
น่าจะเป็น เด็กเกาหลีป่ะไม่รู้ เกาหลีหรือจีน อันนี้เป็นนมนะครับผลิตภัณฑ์นมและไข่ ถ้าใครจะทำกับข้าวต้องมาที่นี่ ซื้อไข่ที่นี่น่าจะถูกสุดละ ดีกว่าซื้อตามห้างตามห้างก็จะแพงกว่านี้หน่อย อันนี้เป็นไข่นะฮะไข่ ว้าวไข่เยอะเลย อันนี้ก็เป็นพวกผัก ไข่นกกระทาก็มีนะครับ สำหรับคนที่ชอบกินไข่นกกระทา ชอบอากาศจังเลย อากาศสดชื่นมาก ตอนนี้ประมาณ20ต้นๆนะครับ คือตอนนี้ผมสามารถจะแบบ ใส่เสื้อแขนสั้นได้อะ แต่สบายอยากให้กรุงเทพอากาศแบบนี้ ปีละ6 เดือน ฤดูฝนเดือนเดียว ที่เหลือเป็นฤดูหนาว ได้ไหม เนาะถ้าอากาศแบบนี้สดชื่นเลย คือมันไม่หนาวเกินไปอ่ะ ตอนนี้มันออกหน้าหนาวแล้ว มัน เริ่มจะเป็นฤดูใบไม้ผลิ
อยากให้กรุงเทพเป็นอากาศแบบนี้เนาะแล้วก็แบบ pollution ไม่มีอ่ะ
ใช่ ใช่
จะได้มีร้านคาเฟ่ข้างนอกริมถนนแบบนี้บ้างเนาะ
ไปนั่งชิลๆเลยอ่ะ
อืม
ใช่ แต่ที่หน้าหนาวเขาก็หนาวมากเลยนะ แต่เราอยากได้แค่เนี้ย อยากได้อุณหภูมิมันเท่านี้ Welcome ตอนนี้เราแยกจากกลุ่มนะครับ เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้กลุ่มเขาก็ไปเที่ยวกันต่อ ส่วนเราก็ต้องนอนที่นี่คืนหนึ่ง เพราะว่า flight ของเราเป็น flight วัน พรุ่งนี้ เช้านั่นเองนะครับ ลองดูวิวของห้องกันหน่อย ว้าว
เป็นโบสถ์เล็กโบสถ์ใหญ่อยู่นู่น
เป็นโบสถ์ใช่ ตรงนี้ก็เป็นวิว city เลยนะครับ เราอยู่ชั้น 18 อากาศสดชื่นนะครับ วันนี้วันศุกร์ ทำไมเป็นวันศุกร์ที่คนไม่ค่อยเยอะเลยเนาะ
อืมบ่ายสองอยู่เลย
อันนี้มีโบสถ์เล็กอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ข้างขวาเนี่ยเป็นโบสถ์เซนต์แพทริกเลยนะครับ เป็นโบสถ์ที่ใหญ่
เบบีไปเปิดตรงนู้นสิ
สูง
จะได้เห็น
นะฮะ
ทำไมนี่ไงเซนต์แพทริก
นี่ครับ เห็นเหรอ อ๋อ อยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ครับปึ๊บกดน้ำมันก็เจอตรงนี้ฮะ โบสถ์เซนต์แพทริกซึ่งเป็นโบสถ์เก่าแก่ตั้งแต่ปี 1858 นะครับ เกือบจะ 200 ปี แล้วก็เป็นสไตล์โกธิก โกธิกก็คือมียอดแหลม นะครับ ซึ่งยอดแหลมนี้สูงถึง 105 เมตรเลยทีเดียวนะครับ ในกลุ่มเราน่าจะอยู่ข้างล่างกันอยู่ตอนนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ จะไป เดิน city สักหน่อยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ยน้อง
อยู่ที่โบสถ์เซนต์พอล
โบสถ์ชื่อว่า เซนต์แพทริก
มีพอลกับแพทริกสองคน
พี่ไว้ใจ ให้น้องพูดชื่ออะไรไม่ได้เลย ไม่ถามละ ขอพูดเองนะครับ ก็คือโบสถ์นี้นะครับ
เซน
เป็นโบสถ์เซนต์แพทริกนะครับ เป็นโบสถ์ โรมันคาทอลิกนะครับ เป็นสไตล์โกธิก โกธิกก็คือมียอดแหลม เขาสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1858 นะครับ ก็เกือบจะ 200 ปีนะครับ นี่นะอุ้ยฝนตกแล้ว
จริงๆ
นะครับ แล้วก็ เขาบอกว่ายอดสูงเนี่ยฮะ สูงถึง 105 เมตรนะครับ เป็นโบสถ์เก่าแก่ พระสันตะปาปาเคยมาเยือนที่นี่ด้วยนะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่าโบสถ์ประจำเมือง ถ้าเป็น Cathedral Saint Patrick Cathedral นะครับ Cathedral ก็คือโบสถ์ประจำเมือง คือโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุด
เบิร์ด
นะฮะ โอเค เป็นไง มาถึงแล้วเหรอ
ทำตามคำเรียกร้องเรียบร้อย
ใช่
เดวิดฮอตพอต
น้องๆ คนไทยเขาแนะนำว่า เออ เราอยากกินฮอตพอตอ่ะ มีร้านอะไรที่มันเดินไม่ไกลไหม
จริงๆตอนนี้คือประมาณ5 โมงเอง
5 โมงอยู่เลยอ่ะ เออ แต่ว่ากินไปเถอะ
กินก่อน เพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องตื่นเช้ามากเราเป็นแค่ค่ะ
เดวิด ใช่ เดินมาถึงแล้วครับ เนี่ยฮะ ตามชื่อที่ search นะครับเดวิดฮอตพอต โอ้ แต่ร้านสวยอยู่นะ
เขาเปิดยังไม่รู้
เออ นั่นดิ จีน จีนมาก ๆ เลยอะ ฮะ ทำไมปิดอ่ะ คริสเฮีย อาจจะยังไม่เปิด ต้องเคาะป่ะ เฮ้ย
เขาล็อก
ลองอ่านสิเขาเปิดกี่โมง
เขาล็อก
ร้านนี้อ่ะ อยากจะลองกิน เหรอเขาไม่เปิดใช่ป่ะ
อ่า
ตอนนี้เราเข้ามาในร้าน Asian นะครับ ร้านเอเชีย เราก็มาเจอนี่ฮะ ของไทยนะครับ ซองละ
ขายแบบนี้เขาขายแบบนี้เบบีเขาขายแบบนี้
10 บาท แบบนี้เหรอ
อืม
10 บาท มันมีกี่ซองอะ
140 บาท
จริงเหรอ
เฮ้ยหรือว่าเขาขาย
ไม่ เนี่ย
อันเนี้ยแค่เนี้ย
เออ แต่ที่นี่เขาขายเท่านี้นะครับ
140
6.4เป็นเงินไทยเท่าไหร่
80G คืออะไรกรัม
80 กรัมไง นี่แหละ80กรัมไม่ถึงขีด
อันนี้10 กรัมก็ทั้งหมดทั้งแผง
อ๋อเหรอ
ทั้งแผง140 บาทก็โอเคนะ
โอเคเหรอ
เออ
ถูกเหรอ140 บาทก็ประมาณซองละ20
อ๋ออันนี้ไม่เห็นมีอ่ะ
ก็คือ 2เท่าแค่นั้นแหละ
เอาอย่างสมมตินี้ก็ได้เบ
อันนี้ บ้านเราขายเท่าไหร่ อันนี้บ้านเราเซเว่นขายเท่าไหร่
100เซเว่นอ่ะ30
ประมาณ30นี่ขาย100ประมาณ 2-3 เท่า
ก็โอเคอยู่ได้อยู่
ซื้อได้อยู่นะครับแต่ประมาณ2เท่า ก็ของที่ไทยก็มีขายที่นี่ในราคาประมาณ2เท่าเท่านั้นก็ค่าขนส่งนะฮะ
ผักอันนี้จะใส่
ร้านเอเชียนนี่ก็ จะเป็นสถานที่ที่เรา สามารถมาหาซื้อเครื่องปรุงทำอาหารได้ นะครับ แล้วก็มาหาซื้ออะไรที่เราคุ้นเคย นะครับ ใช่นี่เป็นชาไทยนะครับ best seller ถ้าเราซื้อเป็นผงมาทำก็จะถูกกว่า มีขวดเล็ก8
อืม
เหรียญ8 2 16 160 บาท ขวดใหญ่18 360 บาท เขาบอกว่าเมนูชาไทยเนี่ยในร้านอาหารเนี่ยเป็นเมนูที่กำไรเยอะที่สุด กำไรกว่าอาหารอีกนะ นี่ก็เป็นเหมือนร้านหม่าล่าหรือเปล่าเอ่ย
นี่ เออ
ว้า
ที่ไหนมีอาหารสตรีทฟู้ดเอเชียที่นั่นปัง
ว ใช่ แต่ว่าถนนเส้นเนี้ย คือร้านอาหารเยอะมากเลย โดยเฉพาะร้านอาหารสไตล์เอเชียเนาะมันเป็นพวกร้านอ่ะเป็นร้านชื่อเอเชียหมดเลยอ่ะเป็นร้านแบบ ของจีนมั่งของอะไรบ้างเงี้ยเนาะ มีของเวียดนามก็มี นะแต่ร้านอาหารไทยยังไม่เห็นนะที่เดินมา โซนเนี้ยร้านอาหารเยอะมาก ตอนนี้เราก็เดินเล่นๆนะครับอยู่ในเมลเบิร์นสำหรับการเที่ยวต่างประเทศของน้องอ่ะเวลาน้องเที่ยวอ่ะน้องก็จะไม่ชอบแบบเฮ้ยไปเที่ยวเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะโปรแกรมแน่นๆใช่ป่ะ
มาอยู่ชอบแบบมาอยู่
อ่า
สักแบบอ่ะ3 วัน
ใช่
ในเมืองระยะอีก
นั่น อ่า อ่า
ชิลชอบซึมอ่ะ
อ่าใช่อันนี้ก็คือเป็นสไตล์การเที่ยวต่างประเทศของน้องนะ
ใช่
วันนี้ก็เลย
ของเบบีคือ
หลังจากเราแยกจากบริษัททัวร์
เอาแล้วเบบีคืออะไร
ของพี่ก็
ชอบไปแวะแวะโฉบถ่ายแวะโฉบถ่าย
พี่สำหรับพี่เนี่ยพี่เป็นคนเที่ยวเก็บประเทศ
อ่ะฮะ
บางช่วงเก็บสถานที่นั่นคือเวลาไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย ประเทศไหนที่มันมีไฮไลท์อะไรดังๆเด่นๆที่เราไม่เคยเห็นกับตาพี่ก็จะเน้นไปซึ่งบางทีเนี่ย ถ้าพี่ไป private เนี่ยพี่สามารถเก็บโปรแกรมหลายๆโปรแกรมได้ภายในเวลาแบบครึ่งวันหนึ่งวันอะไรเงี้ยเท่ากับเขาเที่ยว2 วันอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกเอ้ยคุ้มเพราะว่าเวลาเราอ่ะมีน้อย
อืมซ้ายมือก็ฮอตพอตเปิดแล้ว
เออ ใช่เวลาเรามีน้อยกว่าคนอื่นเราก็จะเที่ยวให้ได้เยอะที่สุดอะไรเงี้
อ่า
ยแต่สไตล์น้องเนี่ยก็คือเนี่ยน้องชอบมาเดินเล่นดูเมืองสังเกตชีวิตคนดังนั้นบ่ายวันนี้หลังจากแยกจากกลุ่มพี่ก็เลยให้น้องเลือกเลยว่าน้องอยากเดินไปตรงไหน
เย
อยากกินอะไร
้
เนี่ยอย่างเนี้ยก็เป็นฮอตพอต
ใหญ่อะแก
ตอนนี้เราก็กลับมาที่ร้านอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่ที่มีมังกรตัวใหญ่ โอ้ ข้างใน น่าทานมาก
โอเคสิพี่
ได้ โอเค Maybe how about that? Yes,
เสร็จแล้ว
yeah.
เพราะว่าเราอยากนั่งตรงข้ามใช่ไหม
Yeah, that's one, that's one. เอาตรงนี้ดีกว่านะครับ เสาไม่บัง ฮวงจุ้ยดีกว่า
ทางนี้นะ
เออ นี่ครับ เรามาถึงร้านจนได้ ได้กินแล้วดีใจไหม ดีใจมาก เย้ เป็นยังไงสมใจแล้วตอนนี้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ โอ้ว้าว
กำลังเอาออกกำลังเอาออก ก่อนที่
อันนี้เป็น
เราก็ได้รู้สึกผิดนิดนึงแต่ว่าน้ำมันหนามากเลยอะแก
น้ำ ใช่น้ำ อันนี้กำลังช้อนไขมันออก
หรือว่ามันเป็นไขมันหมดทุกคน
ใช่ ก็คืออยากกินแต่ว่าไม่อยากกินไขมัน
มันไม่ช่วยอะไรอะ
อ้าว เอาเข้าไป
ไม่ช่วยอะไรเลยดิช่างมันเถอะยอมรับ
ไม่ต้องหรอกใช่ใช่ใช่ แล้วก็เป็นซุป
นี่ มันเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ เราเลือกเป็น2ซุปนะครับ ก็คือซุปหม่าล่ากับซุปกระดูกหมูนะครับ อันนี้น้ำจิ้มพร้อม แต่พออาหารมาเสร็จปรากฏว่าลืมกดสั่ง
เพิ่งกดสั่งไปเมื่อกี้
<laughs> เพิ่งจะกดสั่งไป นะครับ เพราะต้องกดสั่งทางตรงนี้นะครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะครับ ตอนนี้เรามีเรา2โต๊ะ วันนี้เขามีบุฟเฟ่ด้วยนะ เป็นบุฟเฟ่2คน 199 หรือเปล่า
แต่ว่าต้องมาสองสาม
ต้องมาหลัง3ทุ่ม หลัง3ทุ่ม2คนก็คือ 199 หรือ 99 ไม่รู้ เมื่อกี้ที่เขาบอกอะ
99ป่ะ
92 น่าจะ 199 มั้ง ไม่รู้ 2คน 99 หรือ 199 ไม่รู้
ก็เลยรอมาเวลานั้น
ต้องรอ3ทุ่ม คนน้อยลงอะไรเงี้ย นี่ฮะ นี่ข้างนอก คนยังเดินพลุกพล่านอยู่นะครับ เดินไปเดินมา นี่ฮะ เราอยู่มุมนี้ มุมถนนนี้นะครับ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มหก
ถ้วยละ6เหรียญ
เราก็ใส่อย่างนี้ไป
6 2 12 ถ้วยละ 120 บาท
แต่อันนี้นิดเดียวอย่างนี้เสร็จแล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป
ใส่นิดเดียว ใส่นิดเดียว
เอ้ยเดี๋ยวลืมไปว่าอันนี้แยก กลายเป็น
นี่มาแล้วครับ อย่างแรกของเรา เดี๋ยวขอเวลา ทาน อาหารก่อนนะครับ
เริ่มเลยนะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
หม่าล่า
หม่าล่า เป็นไง รสชาติ อร่อยไหม สุดยอดนะครับ นี่นะฮะ น้ำจิ้มเข้มข้นมากนะครับ อันนี้เราสั่งมาหลายอย่างเหมือนกัน นะครับ นี่ฮะ ก็นี่ ตรงนู้นอีก
อืมอืม
ใช่ เย่
เสร็จแล้ว
อิ่มแล้ว
อิ่มแบบอิ่มเนาะ
อิ่มแบบอิ่มมากเลยนะครับ เนี่ยฮะ ร้านมังกร ตรงนี้นะครับ ก็ ทั้งหมดเรา หมดไปกี่บาท
ให้ดูพุงก่อนสิอย่าดูอย่าซูมอย่าซูม
ให้ดูพุง <laughs> ซูมไม่ได้เหรอ
ให้พี่หมีดู
ฮะ
ให้หมีดูคนเดียว
โอ้ จุกเลย ทั้งหมดกี่เหรียญนะ
ไม่มีทำไมทำหน้าตกใจขนาดนั้นนะเมื่อกี้
ทั้งหมดกี่เหรียญ
183
183เหรียญเป็นเงินเท่าไหร่
4,000 กว่า
4,000 กว่าบาทนะครับแต่รู้สึกว่าถ้าเกินกี่โมงนะ
หนาวเปล่าเสื้อมาใส่เร็ว
เกิน3 ทุ่มเหรอ ถ้าเกินประมาณ3 ทุ่มใช่ไหม
อืม
กี่ทุ่มนะ3 ทุ่มมันจะ2 คนเท่าไหร่199มั้งเนาะใช่ไหม
เออ
เออ2 คนประมาณ199อะไรเงี้ย ก็ตกคนละพันอะไรเงี้ยนะแต่คนละ 99นี่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ เหรอ
ก็คนละพันกว่าบาท แต่ถ้าคนละ
เอาเสื้อมาใส่
ถ้า2 คน 99นี่เป็นไปไม่ได้ น่าจะ199น่าจะ199เฮ้ยฝนปลอยมาหน่อยๆนะครับ อิ่มเรียบร้อย
บนเปรยลงมาเปิดมาเปิดมาขึ้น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 
เราตัดสินใจที่จะ เดินกลับ ดีกว่าใช่ไหม เอาดีๆ <laughs> ตอนนี้เรามาชมความสวยงามของโบสถ์ ในยามค่ำคืนนะครับ โบสถ์เซนต์แพทริกนะครับ เราเดินผ่านมาพอดี เพราะว่า มันอยู่ติดโรงแรมเราแล้วเราก็เดินมาถึงแล้ว เย้ นี่นะฮะ สวยมากๆครับ เราก็ ออกจากเราเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปที่ gate แล้วนะครับเราอยู่ที่เมลเบิร์นนะครับกำลังจะบินไปที่สิงคโปร์และจะกลับไทยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จทริปนี้นะครับทริปตามล่าแสงเหนือ แต่ไม่เจอแสงเหนือแต่ประการใด แต่เราได้เจอ น้องบอมแบะนะครับน่ารักก็คือเป็นทริปเที่ยวทัสมาเนียนั่นแหละ นะครับ แล้วก็ได้ไปดูสัตว์ ดูธรรมชาติของทัสมาเนียนะครับ ดูว่าออสเตรเลียที่เป็นเกาะ ทัสมาเนียในเกาะทางใต้เนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ได้รับความหนาว เนี่ยอันนี้เราอยู่ในสนามบินนะครับ นี่ฮะกำลังจะไป boarding แล้วครับ เย้ ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามหมอสองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ